สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะและนี่คือ Tarotartist ค่ะคลิปนี้ค่ะเรามาดูการงานการเงินให้กับคนทั้งเจ็ดวันนะประจำเดือนพฤศจิกายนหกเจ็ดกันบ้างค่ะหลังจากที่เราดูความรักกันไปแล้วนะคะรอบนี้เราเริ่มกันที่คนเกิดวันอังคารมาดูการงานการเงินกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างคนวันอังคารเดือนนี้ต้องบอกว่ารัดเข็มขัดนิดนึงนะอดทนนิดนึงเนอะใครที่รอคอยงานรอคอยเงินรอคอยอะไรต่างๆมันอาจจะล่าช้าได้เปิ้ลเห็นว่าบางคนก็แบบเหมือนไปไหว้พระขอพรอยากได้ถูกหวยรวยเบอร์อะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีโชคอะไรแบบนั้นเนาะมันไม่ได้มาจากการแบบ มาง่ายๆอ่ะทุกอย่างมันต้องใช้ความอดทนและพยายามใครจะเริ่มต้นงานใหม่หรือรอคอยการเริ่มต้นงานใหม่เนี่ยมันยังอยู่ในหนึ่งมันอยู่ในช่วงของการปรับตัวอยู่หรือสองอยู่ในช่วงของการหางานอยู่ก็เป็นไปได้ใครที่ว่างงานอยู่เนี่ยก็แนะนำว่าให้รัดเข็มขัดก่อนเนาะในเรื่องของการงานการเงินอ่ะมันค่อนข้างจะสอดคล้องกันตรงที่ว่าหนึ่งไม่ได้มีโชคลาภอะไรในเดือนนี้สองให้รัดเข็มขัดไว้เพราะคุณอาจจะมีภาระหนี้สินมีความรับผิดชอบมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายแล้วมันอาจจะติดขัดหรือยากลำบากได้ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าคุณทำงานประจำเงินที่เข้ามามันปกติก็จริงแต่คุณอาจจะมีค่าใช้จ่ายเนาะก็ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายอะไรที่ฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นด้วยแต่ถ้าเกิดใครทำงานฟรีแลนซ์หรือเป็นเจ้าของกิจการเงินที่เข้ามาก็อาจจะน้อยกว่าที่คุณคาดหวังหรือว่ามันอาจจะมีรายจ่ายที่เราจำเป็นจะต้องใช้เพราะฉะนั้นรัดเข็มขัดให้ดีอันนี้เตือนจริงๆเพราะว่าจากพลังงานไพ่เนี่ยมันค่อนข้างจะต้องรัดเข็มขัดรวมถึงบางคนอาจจะได้โปรเจกต์ใหม่งานใหม่ซึ่งมันเป็นช่วงของการเพิ่งเริ่มต้นไงเงินก็อาจจะยังเก็บไม่ได้หรือยังต้องรอคอยการแบบเก็บเงินต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเงินจะค่อนข้างล่าช้าในขณะที่งานเนี่ยมันก็ยังไปเรื่อยๆเนอะเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดวันอังคารนะคะให้ค่อยเป็นค่อยไปใครที่ทำงานประจำแล้วก็ไม่ได้ดูมีหนี้สินอะไรเงี้ยก็รัดเข็มขัดละกันเพราะเดือนนี้มันก็มีแนวโน้มที่คุณจะใช้จ่ายตามอารมณ์ใช้เงินไปซื้อของอะไรที่มันฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นเป็นไปได้แล้วเราต้องมาติดขัดในภายหลังหรือบางคนอาจจะใช้จ่ายไปแล้วก่อนหน้าเดือนนี้ก็ได้นะพอมาถึงเดือนนี้เอ้ยต้องจ่ายบัตรเครดิตต้องชำระหนี้ต่างๆแล้วมันอาจจะทำให้คุณติดขัดเป็นไปได้นะระมัดระวังรัดเข็มขัดโดยรวมก็ไปได้เรื่อยๆค่ะขอให้คุณ คิดก่อนใช้ก็แล้วกันอันนี้จำเป็นที่สุดเนอะในเรื่องของการงานยังไม่เห็นว่าติดขัดอะไรใครรอคอยการงานรอคอยอาชีพใหม่งานใหม่รอคอยการไปสัมภาษณ์งานอาจจะยังต้องรอคอยไปก่อนส่วนใครมีงานทำอยู่แล้วเนี่ยก็คือไหลๆไปเรื่อยๆไม่ได้เห็นว่าติดขัดหรือยากลำบากนะแต่แค่ว่ามันจะมีเรื่องเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับการใช้เงินมากกว่าที่มันอาจจะดูติดขัดหรือว่าอาจจะดู ฝืดเคืองเล็กน้อยค่ะต่อกันที่ดวงการงานการเงินให้คนที่เกิดวันพุธนะคะช่องเปิ้ลพุธเนี่ยไม่ได้แบ่งกลางวันกลางคืนนะเพราะฉะนั้นดูรวมกันที่คลิปนี้กันได้เลยอ่ะเรามาดูกันคนวันพุธนะประจำเดือนพฤศจิกายนการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินเนี่ยไม่ได้น่าเป็นห่วงเลยคุณมีกินมีใช้ happy ดีดานะ enjoy life ได้เลยอยากจะกินอะไรก็กินอยากจะใช้อะไรก็ใช้ได้นะแต่ว่าโอเคมันไม่ได้บอกนะคะว่าคุณอาจจะได้เงินก้อนเป็นถุงเป็นถังหรือมีลาภลอยหรือเปล่าไพ่แค่บอกว่าสบายๆค่ะคือคุณไม่ได้เครียดในเรื่องของการเงินละกันแต่ความเครียดของคุณหรือว่าสิ่งที่ไพ่อยากจะโฟกัสและอยากจะบอกคุณให้ระมัดระวังคือเรื่องของการงานมากกว่าเพราะว่าน่าจะการเยอะงานแบบ หลายสิ่งหลายอย่างเนอะแล้วต้องดีลกับคนเยอะด้วยแล้วก็มากคนมากความแล้วก็อาจจะแบบมีโปรเจกต์มีงานอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องจัดการเนาะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเอาพลังทั้งหมดไปทุ่มเทให้กับการทำงานแล้วเราอาจจะมีความใจร้อนคาดหวังในผลงานค่อนข้างเยอะไพ่ห้าถ้วยขึ้นมาเราระมัดระวังเรื่องความคาดหวังกันแล้วกันเนอะอะไรที่มันเคยผิดหวังเสียใจมาบางทีมันก็ซ้ำๆอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยจังเลยทำไมงานมันแก้แล้วมันก็เฟลเมื่อไหร่เจ้านายจะโอเคสักทีเปิ้ลเห็นว่ามันเป็นเรื่องเดิมๆก็แล้วกันเนาะมันไม่ได้เป็นการผิดหวังเสียใจกับสิ่งใหม่แต่มันเป็นเรื่องเดิมๆที่เกิดขึ้นซ้ำๆและคุณก็อาจจะรู้สึกว่าฉันทลายหรือว่าทะลุสิ่งเนี้ยไปไม่ได้ก็แบบไม่ได้เพราะฉะนั้นเดือนนี้ค่ะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบันแต่ว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังหรือว่าไปนอยอะไรกับอดีตเนาะเราเอาอดีตเนี่ยมาเป็นบทเรียนในการแก้ปัญหาแต่ว่าอย่าไปอมทุกข์หรือว่าไปจมจ่อมอยู่กับมันเพราะมันจะทำให้คุณไม่มีพลังแล้วก็ขาดไฟเนาะก็ตั้งใจทำทุกวันให้ดีที่สุดเปิ้ลเชื่อว่าเดือนนี้คุณจะผ่านไปได้มาถึงดวงของคุณแล้วค่ะการงานการเงินถ้าคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะประจำเดือนพฤศจิกายนค่ะต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินไม่เด่นเลยนะแปลว่าไปเรื่อยๆค่ะชิลๆแบบสบายๆนะไม่เห็นว่าติดขัดไม่ได้เห็นว่าเรารู้สึกว่าเออมันยากลำบากนะแต่ว่ามันมากกว่าเดิมไหมไม่มันก็จะเดิมๆมันก็ไปเรื่อยๆถ้าเกิดใครมีเงินประมาณไหนในช่วงก่อนหน้านี้เนาะมันก็จะเหมือนเดิมค่ะไม่ได้มีโชคมีลาภไม่ได้ถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้แบบมีอะไรที่มันโดดเด่นในเรื่องของการเงินนะค่อยเป็นค่อยไปมันดูไหลๆแล้วกันเนาะไม่ได้เด่นในเรื่องของการเงินแต่ในเรื่องของการงานดูเหมือนจะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆบางคนเพิ่งทำงานใหม่เพิ่งได้งานใหม่เพิ่งย้ายงานใหม่เพิ่งมีโปรเจกต์ใหม่ก็ตามนะซึ่งก็ต้องบอกเขาว่ามันเป็นไปอย่างช้าๆนะมันจะเร่งรีบไม่ได้มันต้องใช้ความอดทนมันอาจจะเป็นช่วงของการที่เราเพิ่งเข้าไปปรับตัวเรียนรู้กับสิ่งใหม่ๆก็ได้มันก็เลยต้องใช้เวลาในการเตรียมตัวเนาะหรือถ้ามันเป็นโปรเจกต์ใหม่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยทำค่ะเราก็เลยอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปใช้เวลากับมันเนาะเหนื่อยหน่อยเพราะรู้สึกว่าคุณต้องพยายามเยอะหรือใครรอคอยการได้งานใหม่นะมีแนวโน้มว่าคุณจะได้งานใหม่ในเดือนนี้บางคนไปสัมพุ่งสัมภาษณ์มาอยากได้งานใหม่เนาะมีแนวโน้มว่าจะได้แต่ขอให้คุณดึงศักยภาพความสามารถของคุณออกมาให้มากที่สุดก็แล้วกันแล้วเดี๋ยวเขาจะเรียกคุณเองนะเปิ้ลมองว่ามีแนวโน้มที่จะมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่เข้ามาให้คุณทำแต่ว่าแน่นอนค่ะทุกอย่างมันต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใจร้อนไม่ได้เนอะแล้วก็ต้องใช้ความอดทนในการค่อยๆพัฒนาเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวเข้ากับมันแต่สุดท้ายเปิ้ลมองว่าถ้าด้วยความพยายามและศักยภาพที่คุณมีคุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนค่ะที่ดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะประจำเดือนพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะดูกันว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างเดือนนี้มีความแบบให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นิดนึงอาจจะมีความกังวล
มาต่อกันค่ะ
คิดไม่ตกนอนไม่หลับหงุดหงิดโมโหมันสารพัดอารมณ์เนอะแบบมีความไบโพล่าเบาๆแบบเอ้ยเดี๋ยวก็หงุดหงิดเดี๋ยวก็แบบอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวก็กังวลเดี๋ยวก็นอยเดี๋ยวก็ดิ่งเดี๋ยวก็แบบรู้สึกต่างๆนานาแต่ละคนอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันความกังวลต่างๆเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเราอาจจะอยากได้คำตอบอยากจะเอาชนะอุปสรรคอยากจะมีความชัดเจนในเรื่องต่างๆซึ่งก็ต้องบอกค่ะทุกอย่างที่คุณทำอยู่ถ้าคุณรอคอยอะไรอยู่มันอาจจะยังไม่ได้มีความชัดเจนเนอะพอใจเรามีความอยากให้มันชัดเจนอยากให้มันสรุปสักทีหรือใดๆก็ตามเนี่ยมันมันก็เลยหงุดหงิดไงเพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจเพราะฉะนั้นมันเตือนก่อนว่าเดือนนี้อะไรที่เราทำอยู่เนอะมันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป Hermit ขึ้นมามันจะมีความช้ามีความคิดวนไปวนมามีความต้องคิดให้รอบคอบเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะมีความช้านิดนึงแต่เป็นเดือนที่ดีที่เราเหมาะกับการอยู่กับตัวเองเนาะจะเรียนหนังสือก็ได้จะหาความรู้เพิ่มเติมก็ได้หรือจะไปปรึกษาหารือกับคนที่มีความรู้หรือเป็นผู้ใหญ่ก็ดีเวลาคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจแล้วเรารู้สึกเรากังวลใจตัดสินใจไม่ได้แนะนำเลยค่ะว่าไปปรึกษาผู้รู้เนาะอาจจะเป็นผู้ใหญ่หรือคนที่มีความชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนั้นหรือว่าผู้หญิงก็ได้ที่เป็นคนที่เอ็นดูคุณเนาะเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่คุณแม่พี่สาวได้หมดคนที่คุณให้ความเคารพแบบนี้ก็ได้เช่นกันเดือนนี้นารีอุปถัมภ์เหมือนกันนะเปิ้ลเลยมองว่าถ้าคุณมีอุปสรรคปัญหาต้องการความช่วยเหลือต้องการความชัดเจนไปหาคนเหล่านี้แต่ว่าถ้าเกิดเราบอกว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องตัดสินใจด้วยตัวเราเองนะบางอย่างมันไม่ได้เป็นปัจจัยที่เราต้องตัดสินใจมันอาจจะต้องรอปัจจัยภายนอกซึ่งมันยังจำเป็นต้องรออยู่ค่ะคุณก็ไม่จำเป็นต้องหงุดหงิดอะไรมากเกินไปเพราะว่าหงุดหงิดไปผลลัพธ์ก็อาจจะยังไม่ได้ดั่งใจอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นเตือนไว้ก่อนไม่ได้เห็นว่างานหนักนะแต่เปิ้ลมองว่าอะไรที่คุณรอคอยอยู่อ่ะมันอาจจะต้องรอต่อไปก่อนมันยังดูเนิบๆยังไม่ได้ชัดเจนยังไม่ได้เห็นอะไรหนักหน่วงหรือว่าไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดใครทำงานเกี่ยววิชาการเกี่ยวกับองค์ความรู้หรือจะไปเรียนหนังสือเพิ่มเติม upskill เนี่ยค่อนข้างจะดีมากแล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับจินตนาการไอเดียเนอะแบบวาดรูป artist อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างจะโดดเด่นเหมือนกันก็ดีอะไรเกี่ยวข้องกับผู้หญิงบริการ service ก็ดีเออมันก็มองว่ามันก็มีอะไรดีๆหลายอย่างที่คุณ ทำแล้วมันดีเนาะแต่แค่ว่าถ้าเกิดคุณใจร้อนต้องการความชัดเจนหรือแบบอะไรที่คุณรออยู่แล้วต้องการให้มันเห็นผลเลยเนี่ยมันจะล่าช้าเท่านั้นเองส่วนในเรื่องของการเงินก็มีกินมีใช้โอเคดีค่ะแต่ระมัดระวังเรื่องการใช้เงินตามอารมณ์เนอะมันอาจจะมีการใช้เงินไปกับกิเลสความหงุดหงิดโมโหแล้วก็ใช้เงินแบบเออแก้ปัญหาใช้เงินแบบแก้เครียดอะไรเงี้ยแล้วทำให้เรารู้สึกว่า เราหมดเงินไปก็ได้ หรืออาจจะหมดเงินไปกับการเสริมความรู้เนาะแบบไปโรงเรียนต่างๆ ไปท่องไปเที่ยวหรือว่าความสวยความงามได้ทั้งสิ้นอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการใช้เงิน ซึ่งถ้าเกิดคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินก็ไม่มีปัญหาอะไรนะมันก็จะไปได้เรื่อยๆ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการถูกหวยรวยเบอร์ ไม่ได้มีแบบลาภลอยเนาะถ้าได้โชคได้ลาภมาจะมาจากผู้หญิงหรือผู้ใหญ่อะไรถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันเสาร์บ้างค่ะ
มาประมาณ
ประจำเดือนพฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ เดือนนี้ต้องบอกว่าระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งมากคนมากความต้องใช้ความอดทนค่อนข้างจะเยอะมากถามว่าการงานจริงๆมีความมั่นคงไหมมีความมั่นคงค่ะ แต่ด้วยตัวงานของคุณนะอาจจะต้องปะทะพูดคุย discuss ประชุมหรือว่าถกเถียงกับคนในที่ทำงานแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน มันก็จะมีความวุ่นวาย มีความต้องทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง ต้องอาจจะเป็นเราอาจจะเป็นคนกลางเป็นกรรมการก็ได้ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นึกออกปะเพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องให้คุณเซ็งเบื่อไม่ค่อยได้ดั่งใจ แล้วก็ต้องจัดการค่อนข้างเยอะขอให้คุณใช้ความอดทนค่ะ Hanged Man ขึ้นมาคือเราต้องใช้ความอดทน แล้วก็มี Hierophant ด้วยคือใช้ความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ใช้ความนิ่งสยบการเคลื่อนไหวเนอะแล้วทุกอย่างมันจะโอเค บางคนก็รู้สึกแบบเออฉันอยากจะหนีไปพักผ่อนอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้แต่ถามว่าหนีได้ไหมจังหวะเวลาเดือนนี้เนี่ยก็ถ้าไปก็อาจจะเป็นแบบ one day trip อะไรเงี้ยพอได้นะแต่ว่าถ้าหยุดนานๆเลยเนี่ยเปิ้ลเชื่อว่าอาจจะไม่มีเวลาเพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างต้องจัดการ หรือว่าบางคนก็อาจจะต้องเดินทางติดต่ออะไรนู่นนี่นั่นมากมายเป็นไปได้ทั้งหมด แต่ว่าโดยรวมค่ะการงานของคุณยังมีความมั่นคงอยู่ แล้วก็ปลอดภัยดีไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือว่าคุณจะทำธุรกิจส่วนตัวนะค่อนข้างจะมั่นคง แต่แน่นอนมันมีเรื่องความผิดหวังเสียใจ ก็คืออาจจะเป็นเพราะการทะเลาะเบาะแว้ง มีการพูดคุยแล้วเหมือนอาอาจจะไม่ได้รับการซื้อไอเดียก็ได้ หรือว่าคุณมีความคาดหวังแล้วมันก็มีความผิดหวังเล็กๆน้อยๆก็เป็นไปได้ทั้งหมดเออก็ขอแค่คุณอาจจะอดทนค่ะ เพราะเดือนนี้ไม่ได้มีอะไรหวือหวา มันมีแค่โอ๊ยมากคนมากความต้องปะทะ ต้องพูดคุยกับคนเยอะ แล้วก็อาจจะมีความเข้าใจผิดไม่เข้าใจกัน เป็นไปได้ทั้งหมด แล้วก็มีเรื่องต้องจัดการเยอะเนอะเดือนนี้อาจจะมีอะไรที่มันดูวุ่นวายนิดหนึ่ง แต่ถามว่าเป็นสาระสำคัญ หรือว่ามันมีอะไรที่ต้องน่ากังวลหรือถึงขั้นไฮไลท์ขนาดนั้นไหมก็ไม่นะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยเป็นค่อยไป ส่วนในเรื่องของการเงินก็ไม่ได้เด่นอะไรเลยมันก็มองว่าการเงินของคุณอาจจะไม่ได้โฟกัสในเดือนนี้เนอะเพราะไพ่มันก็ไม่ได้ขึ้นมั่นคงดีไม่ได้มีอะไรไม่มีลาภลอยไม่ได้มีเงินก้อนใหญ่ไม่ได้มีการใช้จ่ายอะไรเยอะมันคิดว่ามันก็มีความมั่นคงไปตามอัตภาพก่อนหน้านี้เป็นยังไงในเดือนพฤศจิกายนก็คล้ายๆเดิมเนอะหรือถ้าหมดเงินไปก็อาจจะหมดเงินไปกับการเดินทาง อะไรประมาณนี้เท่านั้นเองที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรกับอาจจะหมดเงินไปกับการทำบุญไหว้พระต่างๆก็ได้แต่ว่าโดยรวมแล้วก็มีกินมีใช้ปกติดีไม่ได้โดดเด่นหรือว่าหวือหวาอะไรจนเป็นอิชชูก็ละกันคนเกิดวันอาทิตย์คะการงานการเงินของคุณในเดือนพฤศจิกายนนี้นะก็มีหลายอย่างต้องจัดการเนอะบางคนอาจจะแบบมีโปรเจกต์ใหม่งานใหม่มีลูกน้องบริวารใหม่ๆเข้ามาก็ได้ซึ่งคุณอาจจะเหนื่อยหน่อยเนอะกับการสอนงานลูกน้องก็เป็นไปได้หรือว่าอาจจะมีโปรเจกต์ใหม่เข้ามาซึ่งเราอาจจะไม่อยากทำก็ได้นะก็รู้สึกว่า มันอาจจะมีเรื่องให้เราไม่ได้ดั่งใจเบื่อเซ็งแต่ว่าก็ต้องทำอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าคุณทำได้ไหมคุณทำได้นะมันมีความมั่นคงอยู่มันมีการต้องพูดคุยอะไรกับคนหลายๆคนแล้วก็มีคนชื่นชอบฝากความหวังไว้ที่ตัวคุณอะไรเงี้ยทั้งที่เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบอย่ามาฝากความหวังไว้ที่ฉันเลยฉันไม่ได้รู้สึกอยากทำหรือฉันไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นคุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้แต่จริงๆคุณเป็นคนมีความสามารถนะ <laughs> เออต้องบอกแบบนี้ก่อนเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คุณจัดการทำซึ่งคุณทำได้ดีด้วยมันก็เลยไม่แปลกค่ะที่คุณอาจจะได้รับมอบหมายทำโปรเจกต์ใหม่งานใหม่หรือว่าให้ดูแลลูกน้องบริวารต่างๆก็เป็นไปได้ใครที่มีลูกน้องบริวารไม่ว่าจะเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าทำงานประจำเนาะลูกน้องอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจมีอะไรก็เข้ามาหาคุณคุณก็ต้องเป็นคนเคาะคนตัดสินใจต่างๆเป็นไปได้เดือนนี้อาจจะพึ่งพาใครไม่ค่อยได้มากนะเพราะมันมีหนึ่งดาบแปลว่าคุณอาจจะต้องตัดสินใจทุกอย่างด้วยตัวคุณเองมีปัญหาอะไรก็คุณก็ต้องเป็นคนเคาะมีปัญหาอะไรคุณก็ต้องเป็นคนแก้ต่างๆนานาก็ ไม่เป็นไรค่ะแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันมองว่ามีแต่คนไว้เนื้อเชื่อใจคุณแล้วก็มาขอคำปรึกษาคุณไม่ว่าจะเป็นลูกน้องหรือว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือเป็นใครอะไรอย่างงี้เนาะก็โดยรวมถือว่าดีแต่ว่าเราก็จะเหนื่อยกับการคิดวิเคราะห์นิดนึงตัดสินใจหรือว่าพูดคุยนิดนึงเท่านั้นเองในเรื่องของการเงินก็โอเคนะไม่ได้ดูติดขัดดูมั่นคงดู happy ใครทำงานค้าขายก็จะมีลูกค้าเก่าๆมาใช้บริการมีการบอกต่อทำงานประจำเนี่ยก็จะมีเงินเข้ามาตามปกติแต่ถ้าเกิดใครมีเงินที่ได้มาจากค่าคอมมิชชั่นมาจากการทำมากได้มากด้วยคุณก็จะได้ด้วยเช่นกันค่อนข้างจะดีในเชิงในเชิงปริมาณแล้วกันเนอะถ้าเกิดใครที่แบบว่าได้รายได้ตามปริมาณอ่ะขายมากได้มากหรือว่าถ้ามีจำนวนคนมาซื้อเยอะได้มากอะไรเงี้ยจะค่อนข้างดีเพราะว่ามันมีไพ่ของการบอกต่อไว้วางใจช่วยเหลือแล้วก็กลับมาซื้อซ้ำอะไรประมาณนี้ก็เลยดีมากค่ะมาถึงคนวันสุดท้ายค่ะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะมาดูกันว่าการงานการเงินของคนวันจันทร์ในเดือนพฤศจิกายนจะเป็นยังไงบ้างนะต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินเดือนนี้อาจจะฝืดเคืองนิดนึงเนอะบางคนเนี่ยอาจได้เงินประจำเป็นเงินเดือนอะไรแบบนี้เนาะแต่ว่าเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายค่ะใช้เงินเยอะไปกับการเดินทางไปทำกิจกรรมกินดื่มหรือว่าเกี่ยวกับครอบครัวได้ทั้งสิ้นเนาะมันจะมีการใช้เงินเยอะในเดือนนี้ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นก็ถ้าเรามาดูก่อนก็รัดเข็มขัดนิดนึงเพราะเราไม่รู้เนาะว่าเราจะใช้เงินไปกับอะไรบ้างหรือว่าเดือนนี้มันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรพิเศษบ้างแต่ถ้าเกิดใครทำฟรีแลนซ์หรือว่าทำอะไรที่มันเป็นกิจการส่วนตัวก็รัดเข็มขัดไว้เหมือนกันเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่ารายได้เดือนนี้เข้ามามันไม่ค่อย flow หรือมันมีเหตุให้เราต้องเอาเงินไปจ่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความติดขัดพอสมควรก็ plan เรื่องการงานการเงิน plan เรื่องการเงินดีๆเพราะว่าอ่ามันมีเหตุเหมือนกันนะว่าเอ้ยเราอาจจะคิดว่าจะมีเงินเข้ามาปรากฏว่าได้มาล่าช้าต้องทำงานไปก่อนแล้วเงินมันตกเบิกอะเงินมันช้ากว่าที่เราทำเป็นไปได้นะคะอันนี้คือในเรื่องของการเงินมันจะมีความติดขัดนิดหน่อยจำเป็นมากที่เราต้องมีเงินสำรองเอาไว้เพื่อที่เราจะได้ไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกับใครหรือว่าไม่ต้องมานั่งเครียดนะส่วนในเรื่องของการงานมีอะไรให้ทำเยอะเลยค่ะมีเกณฑ์ต้องเดินทางด้วยอาจจะมีการเปลี่ยนบรรยากาศไปทำงานข้างนอกมีการเปลี่ยนแปลง location เปลี่ยนแปลงที่ทำงานต่างๆนานาเยอะแยะหรืออาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการโยกย้าย ก็ได้เหมือนกันสำหรับบางคนเนาะแล้วก็มีการติดต่อพูดคุยกับคนเยอะค่ะเนี่ยไพ่คนค่อนข้างเยอะมากเลยส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของการงานต่างๆนานาแต่ถามว่าดีไหมเปิ้ลมองว่าดีด้วยนะในเรื่องของการงานคุณมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีคนเอ็นดูมีคนชื่นชอบคุณแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงต่างๆเกี่ยวกับการงานซึ่งคุณต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะแหละบางคนอาจจะทำงานใหม่เปลี่ยนฟังก์ชันงานใหม่มีการ locate งานใหม่มีการย้ายแผนกย้ายงานต่างๆได้ทั้งหมดหรือบางคนถ้าทำงานธุรกิจส่วนตัวฟรีแลนซ์มันก็มีเกณฑ์การเดินทางไปติดต่อกับคนใหม่ๆก็ได้ซึ่งคุณต้องปรับตัวไงในเรื่องของการงานเปิ้ลไม่เห็นว่าคุณติดขัดแต่คุณอาจจะไปเจอคนที่อาต้องปรับตัวกันเยอะอ่าเป็นไปได้เพราะการงานเปิ้ลมองว่าคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงต้องยืดหยุ่นต้องปรับตัวแต่ไม่ได้ดูมีอะไรที่น่ากังวลหรือว่าเป็นประเด็นให้ต้องเตือนกันเนอะแต่เตือนในเรื่องของการเงินมากกว่าว่ามีเกณฑ์ใช้เงินเยอะหรือว่าอาจจะได้เงินเข้ามาล่าช้ามันเลยทำให้คุณอาจจะมีความติดขัดหรือฝืดอยู่บ้างเพราะฉะนั้นจำเป็นมากเลยที่เราจะต้องมีเงินสำรองเอาไว้เผื่อไว้นะเราจะได้ไม่มีปัญหานะคะโอเคประมาณนี้สำหรับการงานการเงินของคนทั้งเจ็ดวันค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย